ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงของทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ครับ ผมกำลัง เล่าเรื่องไปเมืองสวรรณเขต ที่สปป.ลาว เนื่องในโอกาสที่ได้ไปบรรยายให้พี่น้องที่สปป.ลาวได้ฟัง เล่ามาถึงตอนที่กลับข้ามกลับมาที่ฝั่งไทยแล้วก็กลับรถไฟไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจ เช่ารถ รถเช่า ก็เป็นกิจการดีนะครับ ก็มีอยู่หลายบริษัท ทีมงานก็ติดต่อจนกระทั่งได้ บริษัทแห่งหนึ่งที่เขาให้เช่ารถ วันละ 850 บาท เขาไม่คิดค่าส่งรถ แต่ตอนที่กลับไปรับรถที่สถานีรถไฟนั้น เขาขอคิด100 บาท ก็รวมเบ็ดเสร็จเป็น950 บาท แล้วก็ น้ำมัน ตอนเขาเอารถมาส่ง เขาจะเติมน้ำมันให้เต็ม นะแล้วตอนเราจะส่งรถเขา เราก็จะเติมน้ำมันเต็มเหมือนกัน นะครับ ก็ปรากฏว่าเช้าตื่นขึ้นมา ลูกน้องผมก็บอกว่า รถมาจอดรออยู่แล้ว รถมาจอดแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่ารถอะไรผมก็บอกทำไมรถมาจอดแล้วเป็นยังไง ก็โรงแรมก็ต้องมีรถมาจอดเป็นธรรมดา เขาก็บอกไม่ใช่ รถที่เช่ามาบอกอ๋อเหรอนี่คุณไปเช่ารถมาเหรอ ตกลงก็รถเช่าขนาดกระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็รถรุ่นนี้ ขับแล้วมันก็ประหยัดน้ำมันนะเพราะว่าเวลาเมื่อไหร่ที่หยุดจอดไฟแดง หรือหยุดจอดเฉยๆเนี่ย เครื่องมันจะดับเองครับ แล้วเวลาจะออกรถเนี่ย มันจะสตาร์ทเองอันนี้ผมสังเกตแล้วมาถามเขาตอนท้ายเขาบอกใช่รถรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้ทางนั้นเพื่อเป็นการ save น้ำมัน นะครับ ผมก็ถามทีมงานว่าแล้วตกลงเราจะไปไหนกัน ทีมงานบอกเอาอย่างนี้ไหม ไปเที่ยววัด ในจังหวัดอุบลราชธานี นะมีวัดอยู่ไม่ไกลนัก ชื่อว่าวัด พระธาตุหนองบัว ขับรถออกจากโรงแรมไปประมาณ12 กิโล นะฮะอ้าวผมบอกไป เราก็ไม่รู้ว่าวัดพระธาตุหนองบัวเป็นยังไง แล้วเราก็ไปเที่ยวที่วัดพระธาตุหนองบัว โอ้พอเข้าไป เราก็เห็น องค์พระธาตุ นะฮะ สูงตระหง่านทีเดียว นะครับ อันนั้นเป็นโซนหนึ่ง อีกโซนหนึ่ง ก็เป็นโซน ที่ว่าด้วยเรื่องของ โรงเก็บ นะฮะ เรียกว่าที่เขาใช้แห่ ตอนงานพิธีแห่เทียนพรรษา นะครับขบวน ผึ้งนะฮะที่เขา ขบวนแห่เทียนนั่นแหละนะครับเขาจอดรถอยู่ในโรงรถ และโซนสุดท้ายผมเห็นมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังไปทีละโซน ไปที่วัดพระธาตุหนองบัวนั้น ก็ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะไปแวะ หาอะไรกินสักหน่อยแต่ระหว่างทางหิว ก็เลยซื้อไอ้เผือกทอด ไปกินก็อร่อยดี นะครับก่อนถึงวัดเล็กน้อย พอเข้าไปในวัด ก็จะเห็นว่ามีองค์พระธาตุ อยู่ใน กำแพงสี่เหลี่ยม นะฮะ และด้านหน้า ก็มีพญานาค เขาเรียกเป็นตัวหรือเปล่าหรือองค์ เอาเรียกองค์ก็ได้เอา พญานาคองค์ใหญ่ นะฮะ <laughs> เขาเรียกองค์หรือตัวก็ไม่รู้ นะครับก็ เรียกว่ามีพญานาค อยู่สองตัวเอาตัวบ้างองค์บ้างไม่เป็นไร นะเลื้อยพันเขาก็ทำเป็นรูปโค้งเหมือนอย่างกับคนเดินลอดเข้าไปใต้ท้องพญานาคอะไรต่างๆนะฮะก็มีสองตัวขดกันไปขดกันมาอยู่ด้านหน้านั่นเอง ทีนี้อันนี้มาแล้วแต่ศรัทธาของคน บางคนก็บูชาพญานาค นะฮะแต่ผมเอง ก็อ่านประวัติเรื่องของนาค ที่เราเรียกว่าพ่อนาคพ่อนาคเนี่ยนะนาคแอบมาบวชยังไงอะไรต่างๆเนี่ย นี้ถ้าเป็นพี่น้องทางฝั่งนู้น ริมน้ำโขงเราก็จะ นับถือพญานาคกัน นะครับ ผมไปที่ไหนผมก็จะถ่ายรูปฮะ ถ่ายรูปองค์พระธาตุสวยงาม นะสูงเด่นเป็นสง่า ผมสังเกตดูนะครับ กำแพงที่จะเข้าที่รอบองค์พระธาตุเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เป็นที่บรรจุกระดูก ของ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ รวมทั้งเจดีย์ด้านหน้าสองข้างหน้าสองข้างด้วย แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาทำดี คือเขาทำแล้วมันดูไม่น่ากลัว ปกติเราไปเห็นกำแพงวัดที่ไหนเนี่ย เขาเอากระดูกปู่ย่าตาทวดไปเก็บเนี่ย มันจะดูทะมึนทึมน่ากลัว แต่ที่นี่ไม่น่ากลัวเพราะว่าเขาใส่ กระจกเกล็ดเป็นรูปสีสันต่างๆดูแล้ว ไม่น่ากลัว นะฮะ เดินเข้าไปในกำแพง ก็มีถนนตรงขึ้นไปที่จะเดินเข้าไปในพระธาตุ ซ้ายขวา ด้านในกำแพงก็เป็นที่บรรจุอัฐิเหมือนกัน และมีสนามหญ้าเขียวครับสวยอยู่ซ้ายอยู่ขวา แล้วก็จะมีองค์พระธาตุน้อย อีกสี่มุม อันนี้พอผมดูปั๊บผมก็ไปนึกถึง วัดพระธาตุหลวง วัดธาตุหลวงใช่ไหม ที่สป.ลาว นะครับ ที่เวียงจันทร์มันจะคล้ายๆกันแบบนั้น แต่ว่าเพียงแต่ว่าองค์พระธาตุเนี่ยต่างกัน นะครับ แต่ว่าลักษณะการวางแบบคล้ายๆกัน แต่ว่าที่กลางสนามหญ้าเนี่ย เขาเอาต้นไม้อย่างพวกตะโกดัด ไปใส่ไว้กลางสนาม3ต้น ผมรู้สึก ว่ามันเกะกะ นะแต่ท่านอาจจะมองว่าสวยนะคือมันไปทำให้สนามดูแคบ แต่ความจริงนะ ถ้าจะใส่ตะโกดัด ลงไปเนี่ยอันนี้ใครอยู่อุบลฟังอยู่ลองไปพิจารณาซิ ว่าถ้าขยับ เอาต้นตะโกเนี่ยมาไว้ริม ขอบสนาม จะใส่ทุกด้านเลยก็ได้ ก็สวยดี หรือจะใส่ไว้สี่มุม มุมของสนามสี่มุมเป็นต้นตะโกดัดแต่ละกลุ่มกลุ่มละอาจจะสัก3ต้น แล้วปล่อยให้สนามหญ้าเนี่ยเป็นสนามหญ้าทั้งผืน ผมเชื่อว่า วัดพระธาตุหนองบัวจะสวยขึ้น นะครับอันนี้ความเห็นผมนะแต่ว่าถ้าท่านดูว่าสวยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะผมรู้สึกว่าไปอยู่กลางสนามแล้วตัดหญ้าก็จะลำบากเดี๋ยวก็มีดจะมาโดนลำต้นขึ้นตรงท้ายกรรไกรมาช่วย นะครับ และ เข้าไปในองค์พระธาตุ โอ้โห เหลืองอลามงามตาครับ โครงสร้างแต่ละชั้นละชั้นละชั้นที่ขึ้นไปเป็นกากบาทเป็นโครงสร้างปูนเนี่ย ก็ประดับประดาไปด้วย เกล็ดกระจกอะไรต่างๆอย่างสวยสดงดงาม แล้วก็มี พระพุทธรูปมีอะไรต่ออะไรต่างๆนี้ผมก็เชิญชวนว่าว่างๆก็นั่งรถไฟ ไปอุบลแล้วก็ไปเที่ยววัดพระธาตุ บัว วัดพระธาตุหนองบัวซึ่งอยู่ ใกล้เมืองอุบลนั่นเองนะครับ อีกโซนหนึ่งที่ผมไปดูก็คือ โซนที่เรียกว่าเป็น ที่เขาเก็บเขาเรียกว่าโรงเก็บ รถแห่ขบวนแห่เทียน ถ้าคนทั่วไปไปดูก็คงเฉยๆ แต่ผมไปดู ต้องบอกว่า ทึ่ง ในความสามารถของคนไทยครับ ประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนั้น ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของการ แห่เทียนในจังหวัดต่างๆในยุคหลังๆไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาสุพรรณบุรีหรือที่ไหนๆคราวหนึ่งเคยคุยกับชาวอุบลก็บอกว่าแหมโกรธเคืองว่าคนสุพรรณมาเอาช่างจากอุบลมาแกะสลักเทียนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าทางนู้นก็ไม่ได้ลดความสำคัญลง นะผมไปดู รถขบวนแห่เทียนแล้วมีข้อคิดหลายประการ คิดอะไรยังไงบ้างท่านโปรดติดตามผมจะเล่าให้ท่านได้ฟังต่อไปนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน